งานนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กธิติวุฒิวารุณนะคะที่งานนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการออกมาโพสต์คลิปนะคะที่เป็นการแสดงของกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิก EP 52 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะพร้อมกันนี้นะคะก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยบอกว่านี่ไงหลักฐานในพุ่มไม้นะคะซึ่งในคลิปวิดีโอค่ะคุณผู้ชมเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ายังมีข้อความที่เขียนไว้ในคลิปอีกด้วยบอกว่าหลักฐานชัดค่ะโอ้โหงานนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวได้มีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกนะคะว่าไม่รู้จักจบสิ้นคำว่าพ่อมีไหมถ้าคุณเป็นพ่อของคนไม่ควรทำแบบนี้ถ้าวันหนึ่งลูกโตไปจะคิดยังไงนะคะบางก็บอกค่ะว่าเรื่องราวก็มีให้สร้างสรรค์เยอะแยะก่อนหน้านี้ก็พูดถึงหนังขายอ้อก็เอามาล้อเลียนแล้วไงทำละครเวทีก็ล้อเลียนอันเดียวกันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไรจะมีเบื้องหลังเบื้องหน้าเรื่องของใครมันควรสร้างสรรค์กว่านี้ถ้าหากคนคนนี้หวังที่จะพยายามเหยียบเขานี่คือคิดเหลวมากก็ไม่รู้หรอกนะจะมีเบื้องหลังเบื้องหน้าก็ปัญญาก็ทำแต่ละครน้ำเน่าหากคนคนนี้อดีตเคยมีลูกด้วยกันน่าสงสารเด็กน้อยตาดำๆถ้าเด็กรู้ถึงการกระทำไม่รู้จักจบโตเขาคงเกลียดเข้ากระดูกดำอันนี้เล่านิทานนะใครอย่าร้อนตัวอย่ามาสอดบางก็บอกนะคะว่าอยู่ที่เดิมๆเขาไปมีรักใหม่แล้วจ้าพอไม่สนจ้าวนเดิมๆเจ็บยาวไปบิ๊กนี่เขาว่าเจ็บจนตุยนั่นละเรื่องผู้ไม้ไม่จบไม่สิ้นอะไรการสร้างสรรค์เรื่องอื่นไม่มีแล้วหรือเห็นพูดกันจังไอ้ตัวหัวโจกก็เหมือนกันมีทั้งไอ้นกสองหัวใครร้อนตัวก็คนนี้แหละอยู่ในใจบางก็บอกนะคะว่าแทรกเขาได้ทุกวี่ทุกวันนั่นเขาเป็นแม่ของลูกเธอนะไม่รู้เรื่องจริงหรือเรื่องเท็จหลักฐานก็ไม่มีไม่รู้จักเลิกลาไม่รู้เป็นผู้ชายแบบไหนพอเขาคงไม่ดิ้นแล้วไม่มีใครดิ้นหรอกเพราะทุกอย่างนะจบแล้วต่างคนต่างทำมาหากินใช้ชีวิตของตัวเองไปทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วจ้าพุ่มไม้พุ่มดอกผัวใหม่เขาก็ไม่สนถ้ารักกันมากเพราะอดีตไม่ใช่ปัญหาซึ่งนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะบางคนเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยค่ะบอกว่ามันก็คือการแสดงกสิมีดราม่าอีกอยู่ติถ้าบ่แม่นเรื่องจริงสิพากันร้อนตัวเฮ็ดหยังถ้ายังมีคนออกมาดราม่ากับเรื่องผู้มาแสดงว่ามันคือเรื่องจริงบางก็บอกนะคะว่าอยากกินปูนร้อนท้องเด้ถ้าว่ามันบ่จริงเขาแค่แสดงเขาแสดงมิวสิกเพลงในกลุ่มปิดใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะอย่าดิ้นค่ะมันเหมือนหนอนโดนมดกัดค่ะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่างานนี้เนี่ยเสียงแตกกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกได้เลยค่ะว่าการแสดงดังกล่าวนั้นนะคะเป็นการแสดงในกลุ่มปิดของค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะก็อาจจะไม่ได้พาดพิงถึงใครหรอกค่ะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปเลยดีกว่าค่ะว่าจะไปพาดพิงถึงใครหรือเปล่านะคะเพราะว่าก็ยังไม่มีข้อเท็จจริงนะคะหรือว่าข้อมูลใดๆที่ออกมาแบบชัดเจนงานนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบพาดพิงใครเลยดีกว่าค่ะ